รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
บริษัท กันตนากรุ๊ป จำกัด มหาชน เสนอ The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง
โดนยิงก็มีโดนแทงก็มีปฏิบัติดีนี่จะผ่าน
ของดีๆที่เข้ามาในชีวิตของหนูหลา
เพียบเลยพี่ มันแสบมากมันแบบผมร้อนร้อนผมเขาตายต่อหน้าต่อตาผมช่วยเขาไม่ได้
ฉันสาบานเลยนะ ถ้าฉันกินเหล้าแม้แต่หยดเดียว ขอให้ฉันมีอันเป็นไป
สวัสดีครับพบกับ The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่องรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเรื่องมหัศจรรย์เรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติเรื่องราวความศรัทธาและเรื่องสุดแปลก The Miracle ในค่ำคืนนี้พาไปดูพิธีไหว้ครูใหญ่หลวงพ่อประดิษฐ์กับปรากฏการณ์ลึกลับเมื่อคนกลายเป็นลิงล้อเล่นอยู่ในเปลวเพลิงจะเป็นอย่างไรไปติดตามในหนุมานเล่นไฟ
ภาพที่ปรากฏกับหลากหลายความคิดเห็นทั้งหมดเชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์แห่งยันต์ หนุมานแดงน้อยเผาเมือง ยันหนุมานแดงน้อยเผาเมือง หลายคนเชื่อว่าเป็นยันที่มีความเข้มขลังทรงพลังและอานุภาพที่ผู้คนทางใต้ให้ความสนใจและชื่นชอบในการสักเสกเลขยันรูปดังกล่าวมาไว้บนเนื้อหนังผิวกายของตน มีจุดเริ่มต้นมาจากหลวงพ่อประดิษฐ์เจ้าอาวาสวัดคลองลุจังหวัดตรังพระเกจิชื่อดังที่ถือว่าเป็นบรมครูด้านศาสตร์วิชาการสักยันต์ภายหลังจากหลวงพ่อประดิษฐ์มรณภาพลง ว่ากันว่าอาจารย์ประพจน์หนึ่งในลูกศิษย์ที่ได้ใกล้ชิดกับหลวงพ่อได้สืบสานวิชาการสักยันต์รูปหนุมานแดงน้อยเผาเมืองมาจนถึงปัจจุบัน แต่ทว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถสักยันต์หนุมานแดงน้อยเผาเมืองบนกายตนได้
เฉพาะผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงจะไม่รับเลย ถ้าสักไปแล้วไปเล่นน้ำใบกระท่อมหรือเล่นยาแบบนี้จะตัดชื่อออกไม่รับเป็นศิษย์แล้ว เพราะที่นี่เป็นของพระนะของพุทธคุณ
ปาฏิหาริย์ส่วนบุคคลที่เกิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึงกับลูกศิษย์ลูกหาหลายคน ทำให้ในทุกปีจะมีผู้คนมากมายหลั่งไหลเดินทางมาที่นี่เพื่อร่วมพิธีไหว้ครูใหญ่หลวงพ่อประดิษฐ์เพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ที่คอยปกปักรักษาลูกศิษย์ลูกหา นอกจากจะเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตา การได้มาร่วมพิธีไหว้ครูประจำปีอย่างเชื่อว่าเป็นการเพิ่มพลังให้กับยันต์ที่อาจารย์ได้สักไว้บนผิวกาย
ตอนเช้านี่นะอาจารย์จะทำพิธีเชิญครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะมารับของเส้นไหว้ แล้วก็ตอนหัวค่ำ มีพระมาสวดพรให้ลูกศิษย์รับพร
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ขณะที่พระสงฆ์กำลังสวดให้พรอยู่นั้นผู้เข้าร่วมพิธีบางคนก็เริ่มแสดงอาการแปลกประหลาดออกมาอย่างที่เห็น
ภาสัมปัตติสิทธิยาสัพ
เมื่อสิ้นเสียงสวดจากพระสงฆ์ผู้คนต่างพากันเก็บสายสิญจน์ในพิธีที่เชื่อว่าจะเสริมสิริมงคลชีวิตให้กับตน ในช่วงเวลานี้เราสังเกตว่าหลายคนเริ่มฟื้นคืนสติกลับมาและทยอยเดินออกจากพิธีเพื่อร่วมกิจกรรมสุดท้ายในการไหว้ครูประจำปีนั่นก็คือการลุยไฟ ตัวตน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในพิธีไหว้ครูที่ยึดถือปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่เมื่อครั้งหลวงพ่อประดิษฐ์ยังมีชีวิตอยู่
พิธี
เมื่อกองฟืนถูกตระเตรียมเสร็จสิ้นเรียบร้อย ผู้ร่วมพิธีก็เดินทางมารวมตัวกันทันที เปลวไฟที่ถูกจุด น้ำมนต์ที่ถูกประพรม คือสัญญาณการเริ่มต้นของหนุมานเล่นไฟ
แตกต่างกันที่นี่แบบว่าใช้ไม้ฟืนจะไม่ใส่เกลือ จะใช้ไม้ฟืน
คือเป็นไฟ
เป็นไฟล้วนๆเลยไม่ไม่ใส่เกลือนะ
ภาพเหตุการณ์ที่จะปรากฏท้าทายสายตาคุณผู้ชมต่อไปนี้ ห้ามกระทำตามโดยเด็ดขาด หากคุณผู้ชมกำลังรับชมร่วมกับลูกหลานเยาวชน ต้องให้คำอธิบายอย่างใกล้ชิดเพราะมีอันตรายถึงชีวิตแน่นอน
เดินมาเลยพวกที่ไม่นั่งเนี่ยนั่งยาที่เขาเลย
ว่ากันว่าภาพการลุยไฟที่เห็นเป็นการวิ่งเล่นลุยไฟของหนุมานในร่างคน
คือว่า เขามาประทับร่างนะของที่สักไปที่เอาไปไปรับไปนะคือเขามาประทับร่างเราจะไม่รู้สึกตัว
ณเวลานี้ดูเหมือนว่า หนุมานในร่างคนกำลังวิ่งไปมาล้อเล่นกับเปลวเพลิงอย่างสนุกสนาน และเราขอย้ำเตือนกันอีกครั้งว่าชมเพื่อรู้อย่าดูเพื่อกระทำตามโดยเด็ดขาดอันตรายถึงชีวิตแน่นอน สำหรับผู้ที่สักยันต์หนุมานแดงน้อยเผาเมือง ไม่ใช่ทุกคนจะสามารถวิ่งเดินล้อเล่นกับไฟได้อย่างที่เห็น คนที่จะร่วมพิธีลุยไฟได้จะต้องเป็นคนที่ประพฤติดีเท่านั้น การลุยไฟของหนุมานในร่างคน คนที่ลุยไฟจะต้องประพฤติดีปฏิบัติชอบ ส่วนคนที่มาเฝ้าดูหรือมาร่วมสังเกตการณ์ก็ต้องตั้งตนอยู่บนกติกาของการดูเช่นกัน
ถ้าว่าเกิดลบหลู่ดูถูกแบบนี้ก็จะหยิบถ่านไฟนี้เขวี้ยงไปเลยเขวี้ยงไปใส่เลย อืมแต่ดูเฉยๆไม่เป็นไรแต่อย่าลบหลู่
ปาฏิหาริย์แห่งยันหนุมานแดงน้อยเผาเมืองที่ปรากฏในพิธีไหว้ครูประจำปี ว่ากันว่าจะมีลูกศิษย์ที่สักยันต์เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถลุยไฟได้ เพราะจะต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรมเท่านั้นหนุมานจึงจะสามารถใช้ร่างลุยเล่นไฟได้อย่างที่เห็น
รู้สึกดีอ่ะมาลุยไฟเขาได้ช่วยเหลือว่าของไม่ได้ลบหลู่เขามาเล่นโดยจริงๆ
ไม่รู้สึกอะไรมากก็
มีมีบาดแผลอะไรไหม
ไม่มี
ไม่ว่าสิ่งที่คุณผู้ชมได้พิสูจน์ด้วยสายตาไปในวันนี้จะเกิดขึ้นเพราะปาฏิหาริย์แห่งยันหนุมานแดงน้อยเผาเมืองหรือเพราะสิ่งใดก็ตามหนึ่งนั้นคุณผู้ชมโดยเฉพาะเด็กๆหรือเยาวชนห้ามกระทำตามโดยเด็ดขาดและสองรูปธรรมของปาฏิหาริย์หนุมานลุยไฟที่เราสัมผัสได้ก็คือการครองตนเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมของคนที่สักยันต์หากทุกคนที่สักยันต์กระทำเช่นนี้สังคมเราย่อมดีขึ้นอย่างแน่นอน
เรื่องราวมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นจะเป็นเพราะปาฏิหาริย์ของยันหนุมานแดงน้อยหรือไม่ นั่นเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และที่สำคัญที่สุดห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดครับ
เสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง เสริมดวงให้ปังตลอดปี ด้วยแผ่นทองท้าววิรูปักษ์อธิบดีนาคราช เจ้าแห่งพญานาคทั้งปวง ผ่านพิธีมงคลเทวาภิเษกใหญ่ เสริมบารมีค้าขายการเงินการงาน ด้านหน้ามีท้าววิรูปักษ์เป็นเทพองค์สีทอง ล้อมรอบด้วยพญานาคทั้งสี่ตระกูล ด้านหลังมีคาถาบูชา พร้อมด้วยอักขระยันต์เสริมความเข้มขลัง และพิเศษมีชุดตัวเลขมงคลให้ท่านได้เลือก วัสดุทำจากโฮโลแกรมสีรุ้งทรงพลังเรืองรอง สามารถพกไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือใส่ไว้ด้านหลังโทรศัพท์ เพื่อความเป็นสิริมงคล ราคาเช่าบูชาเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ค่าจัดส่ง สี่สิบ บาททั่วประเทศ สนใจเช่าบูชาติดต่อทาง ไลน์ Official โดยสแกน คิว อาร์ Code หรือช่องทางอื่นๆ The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง